ยางดูโรกับควิกแท้จริงแล้วเป็นแบรนด์เดียวกัน จริงหรือมั่ว หลายคนสงสัยว่าทำไมช่องดูโรถึงมีแบรนด์สินค้าของควิกแล้วช่องควิกก็มีสินค้าดูโรปะปนกันไป นั่นเป็นเพราะความจริงแล้วทั้งสองแบรนด์มาจากบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเดียวกัน นั่นก็คือบริษัทฮั่วฟงรับเบอร์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน โดยที่ดูโรจะมีโลโก้สีส้มเขียวแบบนี้ ดูโรนะคะจะผลิตทั้งยางรถจักรยานยนต์ ยางรถจักรยาน ยางรถกอล์ฟ ยาง ATV ยางรถเพื่อการเกษตร และยางอื่นๆ อีกหลากหลายประเภท ส่วนควิกนะคะจะเป็นโลโก้สีดำแดงแบบนี้ โดยจะเน้นผลิตในส่วนของยางนอกและยางในรถจักรยานยนต์ ซึ่งยางรถจักรยานยนต์หรือยางรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันที่สูตรในการผลิตและการออกแบบลายยาง เพื่อให้ตอบโจทย์และเหมาะสมกับลักษณะการใช้งานของผู้ขับขี่แต่ละประเภทค่ะ ทั้งถนนผิวเรียบ ผิวขรุขระ ทางหินดิน เข้าป่า หรือจะลุยโคลน ก็มีให้เลือกตามไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันไป แต่ไม่ว่าจะตัดสินใจเลือกใช้ยางดูโรหรือควิกก็มั่นใจได้ในทุกคุณภาพการขับขี่ เพราะในทุกขั้นตอนการผลิตเราได้ผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญ การันตีโดยมาตรฐานสากลมาอย่างยาวนานค่ะ คิดจะเปลี่ยนยางทั้งทีอย่าลืมเลือกยางคุณภาพดีจากดูโรและควิกนะคะ